Selector ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเด้งกลับ On Magnetic ทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจาก Selector สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบจ๊อกกิ้ง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ ฟิวส์ magnetic contactor overload relay selector switch และมอเตอร์นะครับ หลอดไฟหลอดนี้จะแทนเป็นมอเตอร์ ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสายลายส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสาย neutral สายลาย สายสีน้ำตาล สาย neutral สายสีฟ้า สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์ก็จะมาเข้า overload relay หน้า Contact NC นะครับ หมายเลข 95 และหมายเลข 96 ออกจาก Overload หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Selector Switch หน้า Contact NO ออกจาก Selector Switch หน้า Contact NO ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic A1 ออก A2 นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าด้านบนของฟิวส์นะครับ จุดนี้นะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์ก็จะมาเข้า Overload Relay หมายเลข 95 จุดนี้นะครับออกจากด้านล่างของฟิวส์ ก็จะมาเข้า Overload หมายเลข 95 ออกจาก Overload หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Selector Switch นะครับ จุดนี้นะครับหมายเลข 96 หมายเลข 95 และหมายเลข 96 ของ Overload จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข 96 ก็จะมาเข้า Selector Switch จะเข้าด้านล่างหรือเข้าด้านบนก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับออกจาก Selector Switch ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic A1 จุดนี้นะครับจะเป็นคอยของ Magnetic A1 ออกจาก Magnetic A2 จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ก็จะมาเข้าล่างเบรกเกอร์ main นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านล่างของเบรกเกอร์ main สาย neutral ด้านซ้ายของเบรกเกอร์ main ก็จะเป็นสายไลน์ด้านขวาของเบรกเกอร์ main ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรกำลังกันนะครับ สายไลน์และสาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าด้านบนของ magnetic นะครับสายไลน์ก็จะมาเข้า L1 สาย neutral ก็จะมาเข้า L3 นะครับ จุดนี้นะครับสายไลน์ ก็จะมาเข้า L1 นะครับด้านบนของ magnetic และสาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้า L3 นะครับด้านบนของ magnetic เข้าด้านบน ออกด้านล่างก็จะมาเข้า overload ออกจาก overload นะครับ ก็จะเข้าตัวมอเตอร์ T1 ก็จะเป็นสาย line T3 ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สายไลน์และสาย neutral ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Selector ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเด้งกลับ On Magnetic ทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจาก Selector มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ มอเตอร์ทำงาน ปล่อยมือจาก Selector มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ สตาร์ทมอเตอร์แบบ jogging On Off On Off หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ